สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ลุงนะคะจะพาทุกคนทำลิ้งค์ Instagram นะคะ ภายในหนึ่งนาทีนะ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของลุงด้วยนะคะ เออ ไปดูกันค่ะว่าทำกันยังไง มาค่ะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะไปทำลิงก์กันนะคะ ทุกคนต้องไปจด user Instagram ของตัวเองก่อนเนาะ ของลุงนะคะจะเป็น Baby Jumper นะคะ ก็คือมันจะอยู่ทางซ้ายมือเนาะ ก็คือมุมบนสุดนะคะ ก็จดไว้เลย หลังจากที่ทุกคนจด user เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไปเข้า Safari หรือ Chrome นะคะ ก็แล้วแต่ว่าของใครเป็น iOS หรือ Android เนาะ ลุงก็จะไปเข้าที่ Safari เลยนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปคลิกตรงที่ search หาเว็บไซต์เนาะ แล้วพิมพ์คำว่า instagram dot com ไปก่อนเลย instagram dot com แล้ว slash user นะคะ ของตัวเองนะ ของลุงก็จะเป็น baby ขีดนี้มันเขาเรียกว่าอะไรคะ <laughs> baby jumper หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะทุกคน กดคำว่า go หรือค้นหานะคะ นี่ ก็จะขึ้นหน้า Instagram ของทุกคนก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้ทุกคนนะคะไปคลิกตรงที่ search หาเว็บไซต์เนาะ มันก็จะสามารถ Copy link Instagram ของเราได้นะคะ นี่ของลุงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกนะคะ หรือว่า Copy นะคะ ให้ทุกคนไปลองเปิดดูค่ะว่าเปิดได้ไหมนะ ก็คือไปบวกเพิ่มช่องอีกช่องหนึ่งนะ แล้วเอาลิงก์ตัวนี้นะคะ ไปวางตรงที่ search หาเว็บไซต์นะคะ นี่ก็คือกดวางเลย Go หรือค้นหา นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วเป็น Instagram ของเรา เราสามารถเอาลิงก์นี้นะ ไปให้เพื่อนลูกค้าหรือใครก็ได้ให้มาติดตามเรานะคะ ง่ายไหมคะ ง่าย สามารถทำได้ภายในหนึ่งนาทีบอกแล้วว่าง่ายมากนะคะ ต่อจากนี้คือให้ทุกคนไปกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่องของลุงด้วยนะ ใครอยากให้ลุงนะคะทำอะไรเนาะ ก็คือคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวลุงนะคะจะทำไปใน อี พี ต่อไปนะคะ <laughs> โอเคเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย